เรายังคงนมัสการพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้านำเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ ต้องยอมรับว่าผมเป็นแค่มนุษย์ แต่ว่าในพระนามพระเยซูคริสต์ ในเช้าวันนี้พี่น้องจะรับพรจากพระเจ้า โดยพระนามนี้นะ คือพระนามพระเยซูคริสต์ ขอให้เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว ถึงแม้เราจะอยู่ในบรรยากาศของการนมัสการในเช้าวันนี้ แต่บรรยากาศ ในเช้าวันนี้ ไม่ได้กลับไปกับพี่น้อง ในวันนี้ ขอให้เป็นความสัมพันธ์ ที่เรากับพระเจ้า จะมีความสัมพันธ์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเยี่ยมเยียนเราทั้งหลายเป็นการส่วนตัวในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ได้ครอบครองหัวใจของเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ ทั้งความคิด จิตใจของเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดครอบครองเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้า ลูกต้องการพระองค์ ต้องการชัยชนะของพระองค์เหนือท่ามกลางเราทั้งหลาย ขอยึดพระองค์เจ้าไว้ให้มั่น ขอพระองค์เสด็จมา ครอบครองหัวใจเราทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้า โอ้พระเจ้าของเรา พระนามพระองค์ทรงสูงสุด พระนามพระองค์ทรงสูงสุด เอเมน สวรรค์เต็มด้วยพระราศีบารมีทั่วท้องนภา พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วโลกาโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าของเรา พระนามพระองค์ทรงสูงสุดพระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วโลกาเอเมน สวรรค์เต็มด้วยพระราศีบารมีทั่วท้องนภา พระนามพระองค์ขอพี่น้องยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันโอ้พระเจ้าของเราผู้ทรงยิ่งใหญ่ โอ้พระเจ้าของเรา พระนามพระองค์ทรงสูงสุด พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วโลกา สวรรค์เต็มด้วยพระราศีบารมีทั่วท้องนภาพระนามพระองค์เราจะร้องอีกครั้งด้วยกันผู้หญิงร้องด้วยกันครับ โอ้พระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พร้อมกันสวรรค์เต็มด้วยพระราศีของพระองค์สวรรค์เต็มด้วยพระราศีบารมีทั่วท้องนภา พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วโลกสวรรค์เต็มด้วยพระราศี สวรรค์เต็มด้วยพระราศีบารมีทั่วท้องนภา พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วสุดท้ายด้วยกัน สวรรค์เต็มด้วยพระราศีบารมีทั่วท้องนภา พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วโลกาพระนามพระองค์ พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วสุดท้ายด้วยกันอีกครั้งหนึ่งพระนามพระองค์ พระนามพระองค์ทรงสูงสุดทั่วโลกา เอเมน พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดเอเมนไหมครับ ฮาเลลูยา เราจะมอบถวายมงกุฎของพระองค์ร่วมกัน ด้วยชีวิตของเราชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระองค์เอเมนไหมครับ ฮาเลลูยา พี่น้องทักทายคนข้างๆได้ไหมครับ ขอเป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองถึงการทรงพระชนของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสถิตกำลังเราทั้งหลาย มงกุฎงามเป็นของพระคริสต์ผู้ทรงมีฤทธิ์ครองด้วยเที่ยงธรรมมงกุฎงามจำนวนมากมายถูกมอบถวายแด่องค์จอมราชา ผู้ครองด้วยฤทธิ์อำนาจ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ทรงครอบครองทรงครอบครองทุกสิ่งด้วยความมั่นใจของทั้งหลายฮาเลลูยาทรงครอบครองทรงครอบครองทุกสิ่ง ทรงครอบครองทุกสิ่งเอเมน ทรงครอบครอง มงกุฎงามแด่พระองค์ มงกุฎงามเป็นของพระคริสต์ผู้ทรงมีฤทธิ์ครองด้วยเที่ยงธรรม มงกุฎงามจำนวนมากมาย เรามอบถวายแด่พระเจ้าของเรา ผู้ครองด้วยอำนาจสิทธิ์ขาด ด้วยพระราศีเพราะพระทรงเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว ทรงครอบครอง ขอพระเจ้าครอบครองหัวใจของทั้งหลายทรงครอบครองทรงครอบครองทุกสิ่ง มงกุฎงามอีกครั้งหนึ่งมงกุฎงามเป็นของพระคริสต์ผู้ทรงมีฤทธิ์ครองด้วยเที่ยงธรรมมงกุฎงามจำนวนมากมายถูกมอบถวายแด่องค์จอมราชา ผู้ครองด้วยอำนาจสิทธาด้วยพระราศีเพราะพระทรงเป็นพระเจ้าเพียงสุดใจของทั้งหลายทรงครอบครองทรงครอบครองทุกสิ่งและแน่นอนเราทั้งหลายครอบครองร่วมกับพระองค์ฮาเลลูยา ครอบครองร่วมกับพระองค์ฮาเลลูยาทรงครอบครองทรงครอบครองทุกสิ่งร้องด้วยสิทธิอำนาจทรงครอบครองทุกสิ่งทรงครอบจอมราชาทรงครอบครอง จอมราชาทรงครอบครองสรรเสริญพระนามพระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเจ้าของเราคือองค์จอมราชา ฮาเลลูยาจอมราชาครอบครองจอมราชาทรงครอบครองสรรเสริญพระนามพระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเจ้าของเราคือองค์จอมราจอมราชาครอบครองด้วยกัน ผู้หญิงด้วยกันครับ ดังๆหน่อยครับพระเจ้าครอบครอง ฮาเลลูยา พร้อมกัน จอมราชาทรงครอบครองจอมราชาทรงครอบครองสรรเสริญพระนามพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ของเรา พระองค์ทรงครอบครอง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์เอเมน เอเมน คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีก พระองค์เจ้าข้าเสริมกำลังเราเถิดเสริมกำลังไม่เมื่อเราเราคอยพระองค์เมื่อเราเราคอยพระองค์เมื่อเราเราคอยพระองค์เอเมนเสริมกำลังเมื่อเมื่อเราเราคอยพระองค์เมื่อเราเราคอยพระองค์พระ พระเจ้าครอบครองชั่วนิรันดร์ ทรงเป็น ความหวังและเรี ยวแรงผู้ทรงผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นกำลังของข้าพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ของเรา ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ คือองค์ผู้ไม่ พระองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นสุดท้ายด้วยกันผู้ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องนั่งด้วยกันครับ และนี่คือพระเจ้าองค์นี้ พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง โอ้ พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้น ล้ำลึกเท่าใด ข้อตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้ และทางของพระองค์ ก็เหลือที่จะสืบเสาะได้ เพราะว่า ใครเล่ารู้พระทัยพระเจ้า หรือใครเล่าเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ หรือใครเล่า ได้ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่พระองค์ที่พระองค์จะต้องตอบแทน ให้เขา เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์ โดยพระองค์ และเพื่อพระองค์ ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์ สืบสืบไปเป็นนิจ ขอพระสิริ จงมีแด่พระองค์ สืบสืบไปเป็นนิจ พระองค์เจ้าข้า ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ ขอสรรเสริญพระองค์ ด้วยชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระ สิริเป็นของพระ องค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรี โห่ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์
สรรเสริญ
สรรเสริญพระนามของพระองค์
นมัสการ
สรรเสริญพระนามของพระเจ้า พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรี ข้าพระองค์ก็จะเปรมปรีโห่ร้องสรรเสริญพระนามของพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณ แทบว่าบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่ง พระสิริเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา พระ สิริเป็นของพระเป็นของพระองค์พระองค์เท่านั้น
เจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ
ให้แผ่นดินเป็นปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญ
และก้มกราบลง
นมัสการพระองค์ พระสิริของพระองค์พระ สิริ พระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระขอพี่น้องยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นมัสการอย่างที่พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าผู้ทรงครอบครอง หัวใจของเราทั้งหลายมอบแด่พระองค์ร่วมกันเทใจของทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่ใจของทั้งหลายต้องการ ราชาแห่งดวงใจของเรา ขอนมัสการพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา
ด้วยจิตวิญญาณและ
ฮาเลลูยา
เพราะพระองค์คือทั้งสิ้น
ที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวา วิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของสุดท้ายด้วยกันด้วยหัวใจของหลาย ข้าขอนมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงโอ้พระเจ้าของข้า พระเจ้าของข้าราชาแห่งดวง สุดท้ายด้วยกันอีกครั้ง โอ้พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ โอ้พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นราชาจอมราชาในหัวใจของข้าพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ขอเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ทั้งสิ้น ในพระนามแห่งองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงครอบครองเรานั้นไม่ได้หมายความว่า เราให้พระเจ้า อยู่ใน นิเวศอยู่ในโบสถ์เท่านั้นเอง แต่การที่พระเจ้าครอบครองนั้นหมายถึงว่าเราให้พระองค์มาอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหมด เราจะทำสิ่งใดพระเจ้าจะอยู่ด้วยเสมอ ทุกอย่างเราจะให้พระเจ้าเป็นประมุข ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเรา ความคิดของเราการกระทำของเรา บางเรื่องที่เราไม่ชอบ เราก็จะให้พระองค์นำเรื่องที่เราชอบเราก็จะทำสุดกำลังเพื่อถวายพระเจ้า จะร้องบทเพลงนี้ในร้องรับด้วยกันอีกครั้งครับ ข้าจะนมัสการ
ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวาย
วิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งสุดเสียงด้วยกันครับ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะหมดวางชีวิ แช่พระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจสุดท้ายด้วยกันครับ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ แม่นฮาเลลูยา จะนั่งครับ